และตอนนี้นะคะจงเจริญเรียบร้อยแล้วจงเจริญกันบ้างสำหรับที่นี่เราเปิดมานานหรือยังคะดูจากความเก่าแก่หนูว่าต้องเปิดมานานแล้วแน่ๆเลย
โอ้ ปลาหมึกนี่ขายตั้งเป็นเด็ก
โอ้
ตั้งเป็นเด็กนักเรียน
นี่หนูจะถามเลยค่ะว่าแล้วเป็นยังไงมันยังไงทำไมถึงมาขายปลาหมึกทุบจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้เห็นนะคะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็หมุนกันบดๆแบบนี้
ขายตั้งเป็นเด็กนักเรียนสมัยก่อนปลาหมึก ไอ้แบบหนาๆดำๆนะ
ค่ะ
ตัดชิ้นสี่เหลี่ยมนะขายชิ้นละ20 ตังค์
อืม
ขายตั้งแต่สมัยนู้น
โอ
จ้นอายุ76แล้ว
โอ้ก็แสดงว่า อันเนี้ยคือเป็นสูตรโบราณ
จุดโบราณ
สูตรโบราณเลยคือมีมา แต่เก่าแก่เลย
เก่าแก่
นะคะปัจจุบันก็ยังนำมาขายอยู่ก็จะมีปลาหมึกเป็นตัวใหญ่ๆหน่อย
ตัวใหญ่ๆ
ค่ะแล้วก็นำมาทำยังไงคะมาปิ้งเหรอคะมาย่าง
ปิ้งแล้วมาทุบ
แล้วก็มาทุบ
แบบที่เห็นเนี่ย
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องแล้วก็เคี่ยว
เครื่อง เคี่ยวแล้วก็ใส่ถั่ว
ให้งวด อืม
คนกินติดใจเพราะถั่ว
โอ
ถั่วมั้นหอมทุกวัน
ถั่วมันหอมกรอบอร่อยนะคะ
อร่อย
คั่วใหม่ๆทุกวันเลย
ใหม่ทุกวันเลย
ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะป้าคะ
50 กับ 100 ขั้นต่ำ 50ขั้นสูง
ค่ะ
100
ขั้นต่ำ50นะคะหรือว่าถึง100แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะมาซื้อจำนวนเยอะๆป้าหนูก็รับสั่งทำเหมือนกัน
ค่ะ สั่งทำ
ใช่ไหมคะรับจ้างทำเลยใช่ไหมคะนอกจากปลาหมึกทุบรสเด็ดของที่นี่แล้วเนี่ยนะคะก็มีอีกหนึ่งอย่างค่ะนี่ที่อยู่ทางด้านหน้าอันนี้อะไรคะ
ได้ ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกกับไส้กล้วย
ข้าวเหนียว อันนี้ราคาเท่าไหร่คะป้าคะ
ราคา 5 บาท
5 บาทนะคะโอ้5
ค่ะ
บาทก็อิ่มได้แล้วค่ะแล้วก็อิ่มอร่อยด้วยนะคะเอ๊ะป้าหนูคะแล้วเราเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมงติดต่อได้กี่โมงคะ 8 โมงเช้า
อิ่มได้ 8 โมงเช้า ขายทั้งวันเลย
ขายทั้งวันปิดร้านกี่โมงคะ
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
3-4 ทุ่มนะคะ
3-4 ทุ่ม
แล้วมีวันหยุดไหมคะป้าหนูคะ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดนะคะ
ไม่มีวันหยุดไม่เคยหยุด
ไม่เคยหยุดนะคะเปิดตั้งแต่8 โมงปิดประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะไม่มีวันหยุดค่ะใครสนใจนะคะอยากจะให้นี่แหละค่ะป้าหนูทำนะยินดีนะคะต้อนรับสำหรับพี่น้อง
มันหอมทุกวัน
ถั่วมันหอมกรอบอร่อยนะคะ
อร่อย
คั่วใหม่ๆทุกวันขอบคุณป้าหนูมากๆนะคะที่วันนี้มาพูดคุยกันขอบคุณนะคะนี่แล้วก็ได้เจอได้รู้จัก
ขอบคุณ เอาไว้ดี
น่าทานมากๆเลยค่ะเดี๋ยวแอบชิมแน่นอนค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาและป้าหนูค่ะคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วแต่ว่าเอ๊ะป้าหนูเอาใส่ถุงแบบนี้ ยังไงนะคะตรงไม่ได้แล้วนะคะป้าหนูขายเยอะไปค่ะเก็บไว้ค่ะ